สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly กันอีกครั้งนะจ๊ะนะก็เจอกันในคลิปแบบ random ในคลิปนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่ได้รับชมคลิปนี้หรือผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ คุณอาจถูกดึงดูดจากพลังงานของไพ่ก็เป็นได้นะจ๊ะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะก็คือหัวข้อที่ว่า เขามองคุณเป็นอะไรในชีวิตเขาถ้าอยากรู้นะคะเราจะไปส่องความคิดเขากันเลยจ้าไปเริ่มเลย ให้คุณนะคะนึกถึงคนที่คุณอยากถามถึงนะแล้วก็ส่งพลังงานมาให้แม่หมอมาให้ไพ่นะจ๊ะ ไปดูกันซิว่าสำหรับเขาแล้วนะคะในสายตาของเขาเนาะเขามองคุณเป็นอะไรในชีวิตเขานะจ๊ะ ก่อนอื่นคำใบ้เนาะแม่หมอขอดูก่อนว่า ความสัมพันธ์คร่าวๆนะคะระหว่างคุณและเขาเนาะมันเป็นประมาณไหนนะจ๊ะ ใบแรกนะคะ1ถ้วย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเป็นประมาณไหนนะจ๊ะโอเค มันก็ดูโอเคดูราบรื่นดีเนาะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยบางคนเจอกันแล้วก็ถูกชะตากันตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลยแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนกันรู้จักกันมานานเวลาคุณกับเขาคุยกันช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เขารู้สึกว่า เหมือนกับแบบว่าแบบคุยกันแล้วแบบมีความสนิทกันไวมีความเป็นกันเองกันไวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่า ทั้งๆที่แบบเพิ่งเจอกันไม่เท่าไหร่อ่ะแม่หมอว่าคน Random เนี่ยพลังงานส่วนใหญ่อาจจะเจอกับเขาประมาณเดือนกว่าๆไม่ถึงปีอ่ะประมาณเดือนนานสุดก็ให้ประมาณ5เดือน5เดือน6เดือนอะไรอย่างเงี้ยที่ได้รู้จักกับเขาแต่ในความรู้สึกเวลาคุยกันเวลาแบบโอ้โห ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่ารู้จักกันมานานรู้จักกันมาเป็นปีอะไรแบบเนี้ยเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนคนในครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นได้นั่นแหละค่ะ ในชาว Random นี้เขาดูแล้วก็โอเค อะไรราบรื่นเนาะความสัมพันธ์ราบรื่นอะไรแบบนี้ไปหมด ทีนี้มาดูกันต่อ แม่หมอจะขอพูดหลายๆพลังงานแล้วกันเนาะมันก็จะมีทั้งคนที่เหมือนกับแบบว่าได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแล้วอย่างเงี้ยก็มีแล้วก็มีคนที่แบบว่าแค่คุยแค่ช่วยเหลืองานกันอะไรแบบเนี้ยก็มี ในความรู้สึกอย่างที่บอกแม้เพิ่งได้เจอกันแต่เหมือนรู้จักกันมานานมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้มาดูว่าไปเจาะลึกนะคะถึงจิตใจเขากัน แล้วเขามองว่าคุณนะคะเป็นอะไรในชีวิตเขานะ ใบแรกนะคะควีนถือถ้วยนะจ๊ะ แม่หมอมีความรู้สึกว่า คุณค่อนข้างมีความสำคัญกับเขามากๆคุณค่อนข้างมีความสำคัญกับเขา คือคุณอาจจะคิดว่าคุณรู้สึกดีกับเขาแล้วใช่ไหมแต่คุณรู้ไหมว่าตัวเขาเนี่ยนะคะรู้สึกดียิ่งกว่าคุณไปอีก มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า คิดถึงแต่คุณนึกถึงแต่คุณอะไรอย่างเงี้ย คุณจะต้องอยู่ในชีวิตเขาอะไรแบบเนี้ย ถ้าวันใดนะคะถ้าเกิดว่า วันไหนอย่างเงี้ยที่คุณและเขามีปัญหากันหรือว่าทะเลาะอะไรกันอย่างเงี้ยเขาก็แบบจะไม่สบายใจอย่างเงี้ยทันทีเลยคือเขาไม่อยากเกลียดกับคุณไม่อยากโกรธกับคุณอะไรแบบเนี้ยเลย อยากที่จะแบบมีคุณไว้ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นสถานะใดก็ตาม ถ้าเกิดในกรณีของคนที่แบบว่าความสัมพันธ์พัฒนาแล้วอะไรเงี้ยเป็นแฟนกันเป็นคนคบกันแบบจริงจังแบบชัดเจนแล้วอะไรเงี้ยก็คือขอให้รู้ไว้เลยว่าเขาขาดคุณไม่ได้คุณคือคนที่แบบสำคัญที่สุดในชีวิตเขาแบบเนี้ยมากๆแล้วเขาก็ โฟกัสที่คุณคนเดียว รัก แค่คุณคนเดียวเก็บคุณไว้ในใจอะไรเงี้ยเพียงคนเดียวไม่วอกแวกไม่มีการมองหาใครแล้วเขาเกิดความกลัวความวิตกกังวลด้วยว่าในบางคนแม่หมอมีความรู้สึกว่าจริงจังถึงขั้นที่แบบ กลัวจะเสียคุณไปเนาะกลัวจะเสียคุณไปกลัวที่จะแบบจนกลายเป็นความกดดันตัวเองว่าแบบว่า เราจะทำความสัมพันธ์นี้ได้ดีไหม กลัวคุณไม่พอใจกลัวคุณคิดว่าเขาดูแลคุณไม่ดีมันมีความกังวลมันมีความคิดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์แล้วก็ในกรณีที่แบบว่ายังไม่ได้เป็นอะไรกันแต่แบบ คุยเพิ่งมาเริ่มคุยกันช่วยเหลืองานกันอะไรแบบเนี้ยเขาก็ค่อนข้างแบบว่าไม่อยากที่จะแยกจากคุณไม่อยากที่จะแบบทำอะไรให้คุณผิดใจ ไม่อยากทำอะไรให้คุณผิดใจไม่อยากที่จะแบบมีปัญหากันหรือว่าวันหนึ่งเฮ้ยต้องไม่มีคนนี้อยู่ในชีวิตอะไรเงี้ยเขาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะเขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตอะไรแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกลายเป็นความกดดันตัวเองเนาะอย่างที่บอกเมื่อกี้นะกลายเป็นความกดดันแบบ จนเขาเหมือนแบบ ยังไงอะ มันออกแนวเหมือนแบบว่าหวงหวงเนาะเหมือนออกแนวหวงหวงแบบกลัวกลัวว่าแบบว่าจะเสียคุณไปเลยพยายามที่จะเหมือนกับแบบว่าทำดีพยายามแบบ แบบว่า ทำให้คุณรู้สึกดีแล้วก็มีความสุขที่มีเขาอยู่ในชีวิตตลอดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละค่ะก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยนะคะเขามองคุณเป็นอะไรในชีวิตเขามองเป็นสิ่งที่แบบสำคัญเนาะมองเป็นคนที่แบบสำคัญที่จะต้องมีเราอยู่ในชีวิตเขาอะไรแบบเนี้ย เนี่ยแหละค่ะเนี่ยก็คือคำตอบของคุณนะคะชาว Random นี้ โอเคก็ถ้าใครอยากให้พลังงานที่เป็นของเราก็น้อมรับพลังงานจากไพ่ไปแล้วกันเนาะน้อมรับคำทำนายไปส่วนใครนะจ๊ะอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้ตาม ID Line นะคะแอดไลน์มาได้นะคะตาม ID ที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะตรงนี้ได้เลยนะก็มาพูดมาคุยปรึกษาส่วนตัวกันได้จ้าใครแบบมีอะไรอยากถามเพิ่มเติมหรืออยากรู้เรื่องราวอื่นๆอยากรู้อะไรนะคะก็ทักมาได้เลยนะโอเควันนี้ก็เท่านี้นะคะประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีเนาะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย